สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้จะพาไปดึงข้อนะครับ ว่าจะได้กี่ครั้ง ไปชมกันเลยครับ ไปกันเลย ยาวเลย โอเคครับ ทำที่ได้ได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะไปเล่นขากันต่อนะครับ ไปกันเลยอ๋อนี่
ไหน ไปอ๋อได้ใช่ไหมอ่ะจานไป เมื่อวานนักถ่ายคอนเทนต์มาเหรอ
ไม่มาเหรอ
เราไม่คนว่า เอาต่อ
โอเคครับผม
เอาต่อ50 ที